คลิปนี้นะคะขอพูดเรื่องการสนับสนุนมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะไม่อยากเจ็บคอนะคะ ง่ายๆคุณนั่งกันอยู่คุณจะร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลและคุณให้การสนับสนุนนโยบายของพรรคที่ได้เสียงข้างมากแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะมันคือความคิดของนักการเมืองของพวกคุณ แต่ความคิดของประชาชนอย่างพวกเรามันขัดกันอยู่แล้วค่ะนะคะคุณอยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้องคุณทำไปนั่นคือหน้าที่คุณแต่เมื่อไรดูปากน้ำชาชัดๆนะคะแต่เมื่อไหร่ที่มีการยื่นครม.ยื่นมติแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองดิฉันและทุกคนที่มีใจจงรักภักดี พวกเราไม่ยอมค่ะ พูดกันตรงๆคุณมีหน้าที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้องคุณไม่ได้มีหน้าที่มาแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่คุ้มกันในหลวงคุณเลิกพูดได้แล้วนะคะทุกๆท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่พูดกันอยู่เนี่ยว่าใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองรังแกคนอื่นทางด้านการเมืองไม่มีใครโดนทางด้านการเมืองโดนกฎหมายข้อนี้คนที่โดนกฎหมายข้อนี้คือดูหมิ่นจาบจ้วงอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์กฎหมายไม่ได้คุ้มกันพวกคุณรัฐบาลกฎหมายไม่ได้คุ้มกันนายก อย่ามั่วค่ะ ชัดๆนะคะขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้องทำไปนั่นคือหน้าที่แต่ไม่มีประชาชนคนไหนที่จงรักภักดีแล้วยอมให้คุณแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้ค่ะ